สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะวันนี้ก็เจอกับเติ้ลอีกแล้วนะครับ อยู่กับโรงพยาบาลเอเซียนะครับ เติ้ลก็อยู่กับคุณนินะครับ สวัสดีครับคุณนิสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณนิอยากศัลยกรรมเรื่องอะไรครับ
อยากศัลยกรรมเรื่องหน้าอกค่ะ
หน้าอกมันมีปัญหาอะไรทำไมมันถึงรู้สึกว่าเป็นปัญหาหนักอกหนักใจของสาวๆยุคนี้เหลือเกิน
คือต้องบอกว่าเป็นคนที่หน้าอกเล็กเวลาแต่งตัวใส่เสื้อผ้าไม่มีความมั่นใจ
ครับ
บางทีเราก็อยากสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ใช่พอใส่เสื้อผ้าแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมหน้าอกไม่มีเลย
ก็อุตส่าห์ F มาทั้งที
ใช่ค่ะ
แล้วต้นถามนิดนึงว่าในกลุ่มเพื่อนๆล่ะมีแบบว่ามีแซวไหมสาวๆบางครั้งก็ชอบแซวนะ
มีค่ะก็จะมีเพื่อนบอกว่าเฮ้ยแกทำไมชอบหันหลังคุยกันวะอะไรอย่างเงี้ยที่ชอบแล้วก็มาจบที่เอเชียเพราะว่าคือเราก็เห็นเหมือนกับ before after ของลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือที่นี่ทำสวย
อืม คือชัดเจนแหละพี่นี้
ชัดเจนใช่ค่ะเราก็เลยจบที่นี่อย่าเห็นแก่ราคาแต่ควรเห็นแก่คุณภาพนะคะที่เราจะได้
ใช่ มันคือความปลอดภัย
ใช่มันคือความปลอดภัยแล้วมันก็อยู่กับเรามันก็อยู่กับตัวเรา
ใช่ เดี๋ยวมาอัปเดตกันช่วงต่อไปคุณผู้ชมว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ
ก็วันนี้นะคะที่ได้มาก็300 cc นะคะถ้าถามว่าวันนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นที่จะมีหน้าอกแล้วฝากเพื่อนๆนะคะติดตามนะคะว่าผลออกมาจะสวยยังไงนะคะสวยแบบไหนค่ะ
วันนี้ครบ2สัปดาห์แล้วนะคะตอกย้ำกันหน่อยว่าพี่นี้ทำไปกี่ cc คะ
คือนี้ทำไป300ค่ะตัวเราอ่ะเป็นคนตัวเล็กเราก็เลยมองว่าถ้าเกิดใหญ่ไปอ่ะมันจะดูแบบว่าไม่ balance กับตัวเกินตัวอะไรอย่างเงี้ย
เกินเนาะ มันจะไม่สมส่วนมันจะไม่ได้สัดส่วนไงเพราะว่าสรีระของพี่นี่คือตัวเล็กจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ วันที่4นี้ก็ลุกใช้ชีวิตเริ่มทำงานบ้านได้ทำความสะอาดแผลด้วยน้ำเกลือปกติเริ่มตั้งแต่ประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกนะคะพี่แอดมินที่ดูแล
เกือบ ครับ อืมครับ
นะคะคุณหมอด้วยนะคะคุณหมอให้คำแนะนำปรึกษาดีนะคะ
อืมใช่
ตรงตามในสิ่งที่เราต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณหมอเขาก็จะแนะนำว่าทำแบบนี้ได้ยังไงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อา อือฮึ อือฮึขอขอบคุณพี่นี่มากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับก็
ค่ะขอบคุณค่ะ
happy กันไปนะคุณผู้ชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ